สวัสดีค่ะ เราอยู่กับน้องสายป่านคนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ในชุด ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ก็นะคะจะเหมาะกับนะคะกิจกรรมต่างๆค่ะงานเลี้ยงงานสังสรรค์ค่ะคาราโอเกะนี่ก็เหมาะเลยค่ะ แนะนำชุดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะในชุดปรุงเสียงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด rack นะคะ rack ก็จะเป็น rack หก ยู ตัวนี้ก็จะมีนะคะ Power เอ บี หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ก็จะมี cross analog นะคะสามทางหนึ่งตัวนะคะ จะมีไมโครโฟนอีก แล้วก็ปลั๊กไฟนะคะให้มาอีกนะคะในชุด rack mix ในชุดนี้ก็จะได้นะคะเป็น Kevlar นะคะ ซี เอ็กซ์ สี่สิบ นะคะ ตัวนี้ก็นะคะจะมีฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะคะ volume เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมนะคะตามใจชอบมีเชื่อมบลูทูธแล้วก็ช่อง ยู เอส บี นะคะสามารถนะคะเสียบแฟลชไดรฟ์ก็ได้ มีช่องเสียบไมค์อีกนะคะสี่ช่องให้ไปอีกสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ มาดูในส่วนของลำโพงกันบ้างค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นเบส Turbo สิบแปด นิ้วนะคะสองใบ ส่วนกลางก็จะเป็น เอ สิบสอง สองใบนะคะ วัสดุก็จะเป็นไม้อัดแท้นะคะ ทนทานต่อการใช้งานทนแดดทนฝนนะคะ เลยนะให้ไปนะคะสำหรับนะคะชุดนี้ก็จะมีสายลำโพงอีกนะคะห้าเมตรนะให้ไปอีกหนึ่งสาย แล้วก็ไมโครโฟนอีกสองตัวแถมให้ไปอีกนะสำหรับราคานี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดูค่ะ ว่าจะหนักแน่นแค่ไหนค่ะ
อยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนผู้บ่าวใจแดนกัมพูชา บองเจ้าบองเจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ก็สัญญาบองเจ้าบองเจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ก็สัญญาอยากเป็นแฟนก็ไปนะใจว่าอยากบอกอายเป็นแฟนนะเขาว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน สาวอีสานเป็นคนทักแท้เห็นบ่าวกับแม่ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนทักแท้เห็นบ่าวกับแม่ฮักจนหมดสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำไม่บ่เป็นแต่ว่าพ่อแม่น้ำไม่บ่เป็นอยากให้สอนร้องเล่นเพลงกันเตอ น้องเป็นสาวอีสานน้องพัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องแสนปลื้มน้องเป็นสาวอีสานน้องพัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องแสนปลื้มดินแดนมีเพลงเรากันตรึมน้องเป็นสาวเห็นบ่าวแล้วกันตรึมดังโจ๊กพึมพึมกันมาสาวกันแม่ ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตายาสาถึงใจแท้ จ้องตาใจเต้นตึกตักแท้ผู้บ่าวก็แม่อีสานตา
เป็นยังไงกันบ้างคะได้ฟังเสียงไปแล้วนะคะ ถูกใจกันไหมเอ่ยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ถ้าหากลูกค้าสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัด หรือว่าอยากฟังเสียงแบบจุใจสามารถเดินทางมาได้ที่หน้าบริษัทเลย ยินดีต้อนรับกับลูกค้าทุกท่านเลย วันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนหากมีสินค้าดีๆตัวไหนมานำเสนออีกนะคะโปรดติดตามชมในคลิปต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ